ข้างหลังเยอะนะ
สวัสดีค่ะ
ข้างหลังหลายหลัง
วันนี้นะคะมีที่ดินวิวสวยมากๆเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เห็นเขาชัดเจนเขาล้อมรอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูรอบๆสักครู่นะคะ นะคะ ที่ดินตรงนี้ติดถนนนะคะนะคะ ที่ดินตรงนี้อยู่หมู่เก้า ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ เป็นเอกสารสิทธิ์สคหนึ่ง รังวัดแล้ว มีทดสาม เลขโฉนดมีครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ การเดินทางนะคะ ด้านนี้นะคะ มาจากกรุงเทพนะคะ ฟิวเจอร์พาร์คนะคะ เจ็ดสิบห้า กิโลนะคะ ด้านซ้ายนะคะ ด้านเขานี่นะคะ นี่นะคะ เราไปน้ำตกกะอาง ห่างจากน้ำตกกะอางแค่ หนึ่งจุดห้า กิโล ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้ด้านนี้นะคะ เป็นรีสอร์ทกะอางวัลเล่ ถนนที่ดินแปลงนี้คือถนนด้านนี้นะคะ ถนนไปน้ำตกกะอางนะคะ ถนนกว้าง หก เมตรนะคะ ที่ดินเราอยู่ฝั่งขวามือด้านนี้ แต่ที่ดินของเรานะคะ ตอนเนี้ยเจ้าของอะค่ะ ไม่ได้มาพัฒนา ไม่ได้มาปรับปรุง ไม่ได้ทำอะไรกับที่ดินเลย มันก็เลยจะเป็นที่ดินเหมือนรกร้างนะคะ แต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ที่ดินตรงนี้ถ้าได้เคลียร์แล้วนะคะ จะสวยมาก แล้วราคาที่เราขายกันนะคะ เราขายไม่แพงนะคะ ไร่ละ แปดแสนบาทนะคะ ขนาดของที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ที่ สี่ไร่นะคะ
สามงาน
สี่ไร่สามงาน
ยี่สิบเก้าตาราง
ยี่สิบเก้า ตารางวานะคะ อืม แล้วก็นี่ตัวหน้าที่ดินนะคะ
อยู่ติดกัน
มีไฟฟ้านะคะ มีไฟฟ้า มีน้ำประปานะคะ มีพร้อมนะคะ หน้ากว้างด้านนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้าง เจ็ดสิบห้า เมตรนะคะ ด้านลึกด้านนี้นะคะ เก้าสิบ เมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมตัวของที่ดินกันว่าที่ดินเป็นยังไงบ้าง ส่วนความลึกของที่ดินนะคะ ต่ำกว่าถนนประมาณ
ห้าสิบเซน
ห้าสิบ เซนได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าได้เคลียร์ริ่งแล้วก็อาจจะปรับพื้นที่อาจจะไม่ต้องได้ถมนะคะ เพราะที่ดินตรงนี้นะคะ ไม่มีน้ำท่วมนะคะ เพราะว่าอยู่สูงให้ดู อืม นะคะ เดินเราเดินกันไปนะคะ การเดินทางนะคะ ของที่ดินแปลงนี้นะคะ จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมานะคะ เจ็ดสิบห้า กิโล จากโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ อันนี้ห่างจากโรงเรียนเตรียมทหาร แปด กิโลนะคะ ห่างจากน้ำตกกะอาง หนึ่งจุดห้า กิโล แล้วก็ถ้าจะไปสี่แยกบ้านนานะคะ ก็ สิบสอง กิโล หรือลูกค้าจะเข้าไปในตัวเมืองนครนายกนะคะ วัดง่ายๆก็คือจากโรงพยาบาลนครนายกนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะคะ มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยนะคะ มีรถสัญจรตลอด ไม่เปลี่ยวนะคะ อันนี้จะแนวเขตเราจะเดินโซนข้างหน้านะคะ เจ็ดสิบห้า เมตรให้ดู อันนี้จะมีเพื่อนบ้านนะคะ วิวเขาสวยๆ อันนี้ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังตก ที่ดินหันหน้าออกจากถนนเป็นทิศใต้นะคะ อันนี้เราจะเดินเข้าแปลงนะคะ แต่ว่าพอดีแปลงอ่ะมันรก เราก็เลยจะเดินจากแปลงข้างๆไปนะคะ พาไปดู อันนี้จะตัวเป็นตัวของที่ดินนะคะ ตัวภูเขาด้านนี้นะคะ อันนี้จะเห็นภูเขาเลยนะคะ ด้านนี้ ภูเขา ก็จะมีต้นไม้นะคะ นานาชนิดเลย ข้างในแปลง แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบบอกว่ารกก็สามารถจ้างรถมาเคลียร์ริ่งได้เลยนะคะ เรามีทีมงานรับเคลียร์ริ่งให้ด้วยนะคะ หรืออยากล้อมรั้ว เราก็มีทีมงานคอยบริการให้เสร็จ ก็คือมาที่เราที่เดียวมีครบทุกอย่างเลยนะคะ ด้านนี้ในแปลงเราก็ยังเห็นเขาอยู่อันนี้นะ ส่วนด้านนี้ที่เห็นถนนนะคะ มันเป็นแปลงของข้างๆนะคะ ที่ดินเราจะอยู่ด้านนี้ นี่ที่ดินของเรา ถ้าแปลงนี้ได้โฉนดแล้วอะค่ะ ราคาไม่ได้อยู่ที่แปดแสนนะคะ ราคาน่าจะอัพอีกเท่าตัวนะคะ เพราะว่ามันใกล้แหล่งท่องเที่ยวมาก แล้วก็วิวบรรยากาศค่อนข้างดี ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะ พอดีข้างนอกอะค่ะ มันมีต้นไม้สูง เราก็เลยมองไม่เห็นว่าข้างในเป็นต้นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะถ่ายจากด้านหลังมานะคะ ขนาดของที่ดินก็ ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปนะคะ สี่ไร่สามงาน ยี่สิบเก้า ตารางวา โอ้ยิ่งเดินไปก็ยิ่งเห็นเขา ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านสุดของที่ดินแล้วนะคะ เราจะพามาดูหมุดนะคะ ที่เราบอกว่าเราล้างวัดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นหมุดของที่ดินท้ายที่ดินนะคะ ที่เราเดินมาจากข้างหน้าแปลงนะคะ ด้านหน้านะคะ เดินมาจนสุดท้ายแปลงเนี่ยคือ เก้าสิบ เมตรนะคะ เห็นไหมคะที่บอกว่าวิวเขา สามร้อยหกสิบ องศา นี่ท้ายแปลงก็เห็นภูเขานะคะ ให้ดูหมุดข้างหลังนะคะ ข้างหลังมันไม่ได้เป็นเส้นตรงนะคะ ลักษณะของรูปแปลงด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นกว้าง เจ็ดสิบห้า ยาวลงมา เก้าสิบ นะคะ แล้วด้านหลังอะค่ะ ข้างหลังตัดอีกมันเป็นเหมือนด้ามมีดอะค่ะ ส่วนตรงเนี้ยค่ะ อีก หกสิบห้า หกสิบห้า เมตรนะคะ จาก จากด้านมุมขวามาทางซ้ายอีก หกสิบห้า เมตร แล้วก็ ยาวลงมาอีกประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ อันนี้ส่วนที่เป็นด้ามอีโต้นะคะ มันก็จะมาลึกตรงนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ เพราะว่า ด้านหลังอะค่ะ มันจะมีที่งอกอีกนิดหน่อย ก็ไม่เยอะนะคะ ประมาณสัก สิบตารางวาได้นะคะ ในส่วนของที่งอกค่ะ เพราะว่าที่งอกของเราอะค่ะ มันจะติดตัวน้ำ นะคะ ด้านนี้นะคะ น้ำที่มันมาจากลำธารน้ำตกนะคะ ด้านนี้นะคะ ที่หินนะคะ อันนี้ค่ะ มันเป็นลำธารที่มาจากน้ำตก แต่ช่วงนี้ค่ะ น้ำมันแห้งไปแล้วอะค่ะ มันก็เลยจะมองไม่เห็นน้ำอะค่ะ ส่วนที่ติดน้ำตรงนี้ค่ะ ด้านนี้ค่ะ จะกว้าง จะกว้าง ด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ กว้าง สิบ เมตรนะคะ มีส่วนที่ปลายติดกับน้ำ สิบ เมตรนะคะ แล้วก็จะมีที่งอกอีกประมาณ สิบ ตารางวานะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของลำธารนะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็จะสวย แต่เป็นช่วงหน้าแล้งก็จะไม่มีน้ำเลย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ ก็จะไม่มีน้ำเลย แปลงข้างๆของเราอะค่ะ เขาล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ แปลงล้อมรั้วให้ละ ลักษณะของท้ายอะค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนเหมือนด้ามด้ามมีดอะค่ะ ก็จะมีส่วนท้ายอะค่ะ กว้าง สิบ เมตรที่เป็นด้าม แต่ตัวด้านหน้าค่ะ สวย เป็นเหลี่ยมเลยอะค่ะ นะคะ อันนี้เราถ่ายจากด้านหลังนะคะ ให้ลูกค้าสัมผัสบรรยากาศจากด้านหลังมา อืม แต่ข้างในอะค่ะรกนะคะ ด้านนี้นะคะ มาถ่ายทางด้านหลังนะคะ ที่สุดของตัวลำธารนะคะ ด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ ลำธารกว้างประมาณสัก ยี่สิบ เมตรได้เนาะ ตัวลำธารเนี่ยค่ะ กว้าง ยี่สิบ เมตรได้ ด้านนี้นะคะ ที่ชี้เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นแปลงข้างเคียงนะคะ ที่เขาเคลียร์ริ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ อันเนี้ย ดูโล่งมาก ส่วนแพนมาดูแปลงของเรา ซึ่งยังรกอยู่นะคะ เราเคลียร์ได้ให้เหมือนแปลงข้างๆนะคะ ส่วนด้านหลังด้านนี้นะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ติดกับแปลง แปลงอันนี้จะเป็นพบทห้านะคะ อืม อันนี้จะเป็นด้านเขาที่ติดๆเลย อืม บรรยากาศนี่พักผ่อนนะคะ วันหยุด ช่วงฤดูหนาว ฟินมากๆเลยค่ะ ลูกค้านะคะ สนใจนะคะ อยากมาดูที่ดินนะคะ โทรหาเหล่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์ สคหนึ่ง รังวัดแล้ว มีใบทรสาม มีเลขโฉนดเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาขาย ราคาขายไร่ละ แปดแสน บาท ที่ดินหน้าที่ดินติดถนน เจ็ดสิบห้า เมตรเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะขอจบการพาชมที่ดินเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ